เขาบอกว่าเผื่อเขาไปตายข้างถนนจะได้มีคนมาเก็บศพเขาไม่ปล่อยเป็น
ไม่สาเหตุที่เลี้ยงอ่ะ
ตายอาณา
มันเริ่มมาจากแม่ ที่เลี้ยงมันเริ่มมาจากแม่ก่อน เริ่มมาจากแม่ก่อน แม่เป็นคนที่ไม่เกลียดสัตว์ แต่ก็ไม่ได้ไปสุงสิงกับสัตว์เพราะแม่บอกว่ามันเป็นภาระ มันจะผูกพันไปไหนไม่ได้
อืม
จนวันหนึ่งอ่ะผมไม่ได้อยู่บ้านผมไปตีกอล์ฟกับท่านนายก ทีเนี้ย เมื่อ32 ปีที่แล้วอ่ะปี89มั้ง เอ้ย30 30 30 30กว่าปีแล้ว
อืม
มันมีแมวดำมาข้างบ้านแม่ผมแล้วจังหวะแม่ผมทำกับข้าวพวกน้ำพริกปลาทูไง แล้วแม่เห็นว่ามันเหมือนมันท้องนิดๆมั้งหรือมันก็อ้วนไม่รู้แกเลยเอาปลาทูให้มัน ให้เฉยๆนะแบบโยนพี่เหมือนพี่โยนอย่างเงี้ยนะสักพักแม่งมาเรื่อยๆแม่ก็เลยตั้งชื่อมัน ตอนนั้นพรศักดิ์ส่องแสงกำลังดัง ไม่อยากจะตีลายตีลายตีลายไงเพลงฮะไม่อยากจะคิดสงสารเนี่ย สาวจันกั้งโกบอ่ะแม่ผมเลยเรียกว่าตีลาย
อืม
ทีนี้มาเรื่อยๆทีนี้แม่งเอาลูกมา
อืม
ยาวเลยจนถึงปัจจุบันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อยู่ที่เนี่ยแล้วแมวมันเหลือสี่ตัวที่ผมบอกไงไม่เกี่ยวกับข้างถนนนะ
อืม
บวชที่ผมบอกพี่ไงแล้วแม่ไม่ยอม ออกทีเดียวสองคอกเลย
อืม แล้วไม่ได้เอา
บันเทิงเลย ทีนี้ข้าง
ลูกไม่ได้เอาลูกไปแจกจ่ายให้เพื่อนบ้านบ้างเหรอ
ไม่แจกจ่ายเขาไม่แถวมีแต่แถวเนี้ยจะมาฝากเราเลี้ยงบางบ้านก็เอาหมามาบอกฝากเลยนะ
อืม
ฝากแม่ผมเดี๋ยวมาเอานะคะคุณป้าจ้าไม่เป็นไรจ้าสรุปแม่งย้ายบ้านหนี
อ่า อันนี้เขาเรียกว่าฝากทิ้งนะครับ <laughs> ฝากทิ้ง
ใช่แล้วทีนี้บางคนเขาก็
ฝากอยู่ถาวร
บางทีไอบางคนมันก็รู้สึกว่าเราที่บ้านเราชอบสัตว์แต่ไม่มันไม่รู้ลึกๆก็ไม่อยากเลี้ยงหรอกเหนื่อยมันก็เห็นหมามันก็มีหมาพันธุ์อยู่สีขาวสี่ตัวอยู่ดีๆมันก็ยกแม่แม่แม่ครับมีอะไรเหรอลูก
อืม
หมาผมออกแม่น่ารักเลยสี่ตัวแม่บอกเออก็น่ารักเนี่ยนะครับ สรุปมันบอกมันทะเลาะกับแฟนผมฝากไว้ก่อนแม่มันก็ย้ายไปอยู่ที่บางนาเฉยเลย ก็กลายเป็นเพิ่มมาอีกสี่ตัวหมา ไปกันใหญ่เลยทีนี้เริ่มเลอะเทอะ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องทะเลาะกันเพราะหมาเหมือมันเห่าเห่าแฟนเขาอะเอามาฝากไว้บ้านกูอีก
เออ
เป็นเรื่องอีก ข้างบ้านเวลาเลี้ยงแมวเสร็จไม่ยอมทำหมันแมวออกลูกสี่ห้าตัวแม่งก็ใส่ทั้งรังมาวางข้างกำแพงผมก็ได้ยินเสียง แมวแมว โอ้ยชิบหายเลยเอาว่าเลี้ยงก็เลี้ยงเพราะตอนนั้นผมก็ทำงานกับท่านนายกมีเงินก็เดือนก็หลายสิบล้านดอลลาร์ไง
โอ้โห
แล้วก็เลี้ยงมันไปทีนี้ก็รู้สึก
ตายแล้ว มีเงินเยอะมากเลยสมชาติ
แมวมาเรื่อยๆ เพราะเรายังอยู่ที่นี่เพราะมันมีโรงงาน
เดี๋ยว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 เขาพูดไม่จบเมื่อกี้นายกสมาคม กองขยะ
นายกสมาคมไอ้นี่ฟองสบู่ นายกสมาคมฟองสบู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คุณมะนาวหวานถามว่าพี่โชคแมวยังมาอีกไหม มันก็อยู่ป้วนเปี้ยนแถวแถวเนี่ยแหละครับเพราะว่าบ้านผมเนี่ยเป็นสวน รวมๆกันเนี่ยมัน1 ไร่อ่ะ ก็มันจะมีกอกล้วยกออะไรแล้วตอนนี้ หลังที่สามที่พี่ชายเขาทำอ่ะเขายังไม่ได้ทำให้เสร็จอ่ะ เขาก็เอาของไปวางไม่มีเป็นมีแค่หลังคากับพื้นแล้วก็เอาของวาง มันก็ไป น่าจะไปแอบนอนอะไรอยู่แถวนั้น นะครับแล้วผมก็เห็นช่วงเช้ามันก็มาอยู่ข้างๆลำธาร
ให้อาหารเม็ดมันก็ได้พี่โชคอาหารเม็ดอ่ะ
ข้างๆลำธารมันก็นั่งซุ่มอยู่เหมือนมันจะจับนกหรือจับอะไรมันกินก็ไม่รู้นะ มันก็มาขออะไรผมกินนี่แหละ
ก็นั่นไงพี่โชค
แต่ว่าตอนมันมาเนี่ยผม
ไม่ถ้าเราให้มันนะมัน
หืม ทำไมให้มันแล้วทำไม
ถ้าเราให้มันน่ะให้อาหารเม็ดก็ได้ซื้อมาหนึ่งถุงอยู่ได้หลายอาทิตย์ใช่ไหมเพราะพี่แมวตัวเดียวพี่ก็จะลดพี่ก็จะทำให้แมวตัวเนี้ยไม่ไปกินสัตว์อื่นจะได้ไม่บาปไง เช่นพี่ไม่ให้มันมันก็ไปกินกิ้งก่าเป็นกินหนูกินนกแล้วมันก็บาปไงพี่ให้มันมันก็หยุดกินสัตว์พวกนี้หรือไม่ก็มีวิธีเดียวพี่ก็ต้องกินมันด้วย
สมชาติบางทีมันแมวมันก็ไม่กินอาหารเม็ด
คือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตาม
มันชอบกินข้าวกับ
ไม่หมายถึงพี่โชคอะพี่โชคให้อาหารเม็ดมันก็ดีเพราะอะไรว่า
กรรม เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าอาหารเม็ดเหลือมดมันก็คาบไปกิน
ฟังก่อนมันมาร้องแมวแมวมาขอของกิน ผมก็เปิดประตูออกไป
แมว
อืม
ผมก็บอกว่า มันมาขอผมกินผมออกไปผมก็ไปขอมันกินเหมือนกัน นะครับต่างคนต่างขอครับ
อ้าวจบเลย จบเลย บาปเลยเรา
<laughs>
ช่องแมว
เออ
พี่มะนาวบอก
ให้อาหารเม็ดมันดีที่สุดพี่โชคไม่ต้องเก็บเพราะเดี๋ยวมดมันคาบไปกิน
อืม
อาหารเม็ดอะเม็ดเล็กๆอาหารลูกแมวอ่ะมันเม็ดเล็กๆมันจะได้เคี้ยวง่าย เพราะเราไม่รู้แมวที่พี่เจออายุมากหรือเปล่าไงถ้ามันแก่มันก็เคี้ยวไม่ไหว
คือไอ้ตัวนี้โอ้โหมันเคี้ยวเร็วกลางเกิ้งนี่ผมคืองี้บอกก่อนว่าผมได้ยินมันร้องช่วงฤดูหนาวอะไรเงี้ยมาหลายปีแล้วมันอยู่แล้วแวกนี่แหละ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นแมวบ้านใครหรือเปล่า
สมชาติมันต้องมาลุกต้มอาหารให้แมวตีสามตีสี่ทุกวันเลยนะ
เฮ้ย
นะสมชาติ
คุณสมฤดีครับเชิญขึ้นมาเล่าให้ฟังหน่อยครับ ผมติดตามกลับไปแล้วกดเข้ามาเร็ว
มีสามีเก่ามานอนด้วยทุกวันค่ะไม่ยอม
ศูนย์ผู้ติดตาม 20 กำลังติดตามจะขึ้นมาได้ไหมน้องป้อม
ไปเกิด
เขามีแค่คนติดตาม20คนเนี่ย
ไม่ได้
ต้องครบพันก่อนนะ
สมชาติมันลุกมาติด
ไม่ได้
ผีสามีเก่ามาขอนอนด้วยทุกวันค่ะไม่ยอมไปเกิด
พิมพ์เล่าให้ฟังก็ได้ครับคุณสมฤดี
น่ากลัวมากค่ะคุณสมฤดี สมชาติมันต้องลุกมาต้มอาหารให้แมวตีสาม
ไม่ยอมไปเกิด ต้องให้หลานสอน
ตีสามตีสี่
อ๋อ หมายถึงว่าคือคุณสมฤดีต้องไปเพิ่มเพื่อนให้ครบ1,000 คนใช่ไหมใช่ไหมถึงจะขึ้นช่องเล็กได้ ถึงขึ้นมาคุยได้
300ก็ได้มั้ง
300อ่ะ
300ก็น่าจะได้ เดี๋ยวนี้เปิดช่อง300ก็ขึ้นได้พี่โชคแต่ไม่ได้รับของขวัญใหญ่
เขามีแค่20คน20คน
อ่ะคุณสมชาติ คุณมะนาวหวานมีอะไรอยากจะถามคุณสมชาติอีกไหม
ก็ขอบคุณพี่มะนาวหวานนะแล้วแบบมีจิตใจอบอ้อมอารี ถ้าผมร่ำรวยเป็นร้อยล้านพันล้านผมค่อยคืนนะ ตอนนี้เอาแก่ไปก่อน
สมชาติมันตื่นมาตีสามตีสี่มาต้มอาหารให้แมว
ตีสามตีสี่อะไรยังไม่ให้นอน
โอ้
จะไปนอนตอนไหนอะวันนี้ได้นอนชั่วโมงครึ่งเอง
นี่ต้มอะไร ต้มไก่อะ จะเล่าเรื่องผีตอนไหนครับ ยังไม่มีคนมาเล่าผี
ไม่มีเรื่องผีให้เล่าแล้วบอกเขา
จะ